ควักมือไวๆแล้วพี่น้องควักมือไวๆเต้นสักเต้นสักเล่นเต้นลงเต้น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 
สวัสดีค่ะมาเด้อ
เอาเลยล่ะสวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับ เอาหาเลาะเห็ดปวกคือเก่าครับพี่น้องรู้สึกว่าส่งสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้อง มี มึงนี่ เต็มเต็มเลย เอา งามอีกแล้วครับพี่น้อง
ตามล่าหาเห็ดปวกเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ตามล่าหาเห็ด สามสิบเอ็ดครับ
หกเจ็ด
ส่งท้ายเดือน อ่าเดือนเดือนวันแม่เดือนสิงหา
เดือนสิงหา
นี่ครับพี่น้อง
เออเออย่างได้สักพัก
จัวหัวมากครับ
ถือเลย
เต็มเต็มเลยครับพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวต้องหามือ แต่ว่าเห็นซ้ำนี่ก่อน
งาม
เอาเด้อบัดนี้
บ่ต้องลีลาครับ
ก็อนุญาตถอดถุงมือก่อนเพราะว่าหยิบบ่ถนัด เมื่อวานนี่กันนี่ บาด เห็ดปวกขาวใหญ่ค่ะพี่น้อง
แม่น
บาด มื้อนี้มื้อนี้ป่าแตก คนหลายหลาย
คนหลายครับพี่น้องณ
บ้านบ้านผืออำเภอรัตนะ
บ้านผือ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
บ่แม่น เห็ดปวกอิหยังเกาะ ทางภาคกลางไหม
จาก เห็ดปวกยัง
เห็ดปวกจังหวัดจันทน์บ่อิหยัง ต่อไม้ ต่อไม้
เอา เห็ดปวกนี่
บ่บ้านนาตุ่ม
อันนั้นเพิ่นเอิ้นเพชรบุรี
เออเพชรบุรีโอ้ย
อันนั้นเห็ดปวกขาวใหญ่ของแท้ที่นั่น เป็นเห็ดปวกขาวของเพิ่นที่สมบูรณ์ครับ
นุ่มๆฝนตกฝน
เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนี่ เห็ดโคน ใหญ่
ฝนตกเมื่อคืน งามแห้งเขากรอบ อุ้ยแปลงล่างโอ้นั่น แยกล่าง โอ้เห็นอีกสองดอก
แม่น เอา หมูแหลกแหกหมันครับพี่น้อง
จัวหัว
นี่
นี่ ปาดงามๆต้องใส่กระตาหมานก่อนเด้อค่ะย้ำต้องใช้ตาหมานก่อน
เมียนหาให้มันเต็มก่อนนั่น
อืม
ไปนั่งไปเอาอีกครับพี่น้อง
ไม่ต้องมียายไหม
ใช่ละ
ไม่ต้องมียายไหม สิยายไปทางใด นี่ โอ้ยงาม
งามครับพี่น้อง
สมกับเห็ดปวกขาวใหญ่
แมน เอาหมูแรกแหกมันครับ
หา หาโต
ปาดเถอะพี่น้องเห็ดปวกไก่หน่อยไหม ซ้ำเห็ดปวกจิกเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
มันจะได้น้องนี่เนาะ
จังไดก็เอาได้คือเก่าหั่นละ
อืม ผู้ปวกมันตื่น
คือฝนซ้ำครับ
ฝนแห้งแห้ง
ฝนซ้ำแห้งนี่นี่ ดอกจังไดก็ถือว่าดีหมดแหละพี่น้องได้เก็บเห็ดปวก
น้ำอุ่น เออ อืม
อันนี้เห็ดปวกแดงครับอันนี้เห็ดปวกไฟมานี่ สองดอก
อืมแดงไง
แดงใหญ่อยู่ดินี่
นี่ยม ขาอุ้ย เอาแบ่งให้น้อยๆ <laughs> คนละน้อย จริงจริงจริง ว่าแต่สิได้เต้นแค่มือเดียวว่าแต่สิได้หาวแค่มือเดียวอ่าได้น้อยได้หลายกัน ไม่แห้งค่ะพี่น้อง
ก็ พอได้เรื่อยๆอยู่ครับนี่พี่น้อง
อือ
ก็ คือว่าล่ะพี่น้องผลซ้ำให้เพิ่นมานี่
ผลซ้ำเดี๋ยว
ดอกเห็ดเพิ่นเลยเป็นจังซี่แหม
เดี๋ยวเขาสิออกอีกอยู่ดอก
แม่นครับ ใจเย็นๆได้ออกแท้
เพราะว่าวันที่สองกับวันพระใหญ่ล่ะ ปุ่นแล้วเพิ่น ขามโสมาไกลๆ ตกไปตามมือ เกิดอยู่ในกกใหม่
งัดยากจักหน่อยครับพี่น้อง
ปวกเขาใหญ่จังหน่อยหัวดำก็ออกวันนี้เริ่มแล้วนี่
เมียน
แล้วเพิ่นสลัดหลวง
หัวดำกะพุ่นละ พ่นทรายมั้ง
บ่อันนั้นหัวดำขี้ดินทรายบ่เกี่ยวกับ หัวดำขี้ดินล้วน หวานหวานดอกจังสิ
บ่เรื่องแซ่บ รสชาติบ่ตกดอกพี่น้อง แต่ว่าดอกเห็ดเพิ่นอาจสิแบบ
อุ้ยเสียมข่อยอยู่ไสเนาะ
อืม
หมูบ่ใหญ่หมูละจุ่มจุ่มจุ่มสิบกว่าดอกจังซี่
แม่นครับ บางหมู่ก็ยอบหมดล่ะ
อืม
คำว่ายอบคือเพิ่นเปื่อย
เปื่อยเมื่อวาน
ลางเทื่อก็ขาตั้งซื่อๆแต่เอาบ่ได้
มาบ่ถึง
มึงติล่ะมึงขาเห็ด
อืม
มึงขาเห็ด
ยางลาดฟาด
เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
นี่นั่น
ดีเบิดล่ะครับพี่น้อง คอยได้เก็บ
นี่ก็ตื่นใบใหม่
แนมยากเด้อพี่น้องเห็ดปวกขาวนี่
เนาะ
แนมยากครับเพราะว่าเพิ่นมัน
ทั้ง นอก
สีดอกเพิ่นขุ่น
นอกจากว่าสิบ้านอีหลี
สีดอกเพิ่นขุ่นแม่น
คันบ้านจังสีขาว คันแม่นอีหลี
คือส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นเด้
แม่น
ขนาดยืนยืนยืนก้มซ่องแท้ๆนี่เห็ดสิตำตานี่ก็ยังบ่เห็นอันนี้เว้าอีหลี
อืม แต่คนเขาตาเห็ดปวกนี่เขาก็เห็นอีหลีของเขาเลย
แนมเห็นแต่ไกลๆพุ่นแต่ว่าพวกผมนี่
อืม
หม้องใดสงสัยก็คือย่างใส่เลย
ใส่จังจัง
ต้องมันก็ต้องมาก้มแนมอีกเด้
อืมกลมซอง
เพื่อความมั่นใจบ่ซั่นนี่แล้วเลย
ยังหวะ อืมมื้อนี้
นี่ นี่ครับงาม
พอได้สะอ่อนแน่อยู่ ต้องวางลายนี่เพราะว่ากระตาไปลายนี่
แม่น ปาด นอเขืองครับ บักอย่างไงเลย เปรียบเทียบกับนิ้ว <laughs> นอเดียวนี่แกงได้เลยวันเถอะเดี๋ยวเอาไปแกงใส่นอใหม่ครับพี่น้องแซ่บ กินสดก็ได้ ปาดโถนอไหม
อิดข้าวแป้ง การหาเห็ดปวกนี่ อย่าหาวน้ำเพลินเด้อค่ะพี่น้องมันบ่ได้พอง่ายๆได้มันใส่เวลาบางคนก็มาเมื่อยซื่อๆ บางคนก็มันมันเป็นโชคมันเป็นโชคเป็นดวงที่ บางเทื่อบางมือที่เขาเกิดมาหมานเอาจังซี่นะ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่แน่นะนะดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันจังซี่นะ ไม่ใช่ว่าไปคือหมานเด้อสิว่าหวงจังสั่นจังสีคิดให้ดีๆเด้อค่ะบางเทื่อ คนคนเพิ่นอยากมานะนะผู้แน่มาก็ได้แต่บักพี่พวนเมื่อจังซี่นะ มาก็ได้เตาปลาจังซี่ เตาปลาตาเป่า <laughs> เห็ดปวกมันหายากมันใส่เวลาอีหลีได้เช้าบางเทื่อหอดบ่าย อันนี้ก็ย่างหลายชั่วโมงเติบ คือว่าต้อง อาศัยลูกฟุกว่าสันเถาะ ไปลุ้นต่อย่างจนอิ่มจนเจ็บเลย สรุปยอดกะพอได้รุ่นอยู่กับพี่น้องมันก็ยังอันนี้ ออกบ่ทันคักมือมันคักมันก็คักมือบ่คักก็อันนี้เนาะ คนก็หลายไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ หาเห็ดปวกขาวใหญ่ <laughs> มือมานมือบอ ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านต้นยืง เอาแลนให้ท่าน เออ อีพอลุงน้องหลายคัก
เออ
บริการไหมล่ะ
เราเลี้ยงผู้เดียวตินี่
อีพอ
ปอด ปอด
หลาย แสดงว่าคนรักหมา
แม่นอีหลีหมาซุ่มเดียวกันเลย สีมันนวลคือกัน
คนหักหมา
หุ่นเจ้าของเพิ่น